ค่อยมี
จะให้ให้ไอ้นิ่มใส่อันนึงไอ้จ๋อใส่อันนึงไงแล้วก็มานั่งคู่กันแล้วมันจะได้ถ่ายรูปเท่ๆไง
จ๋อจ๋อ อ๋อมัน
แล้วไป
จ๋อไม่กินแล้วก็พอแล้วกินแบบเนี้ยเหรอ
ใส่คนเดียวได้ไง
เข้ามาดิ ไม่เอา
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปทำพ่อยังอยู่นี่เลยเข้าไปไม่ได้หรอก ดูดูดูออนออน
ไปแล้ว ไปแล้วเว้ย
มาหาแล้ว
ผมจะไปหาเพื่อนเพื่อนนิ่มไงผมติดเพื่อนนิ่ม
นี่นะ จ๋อ
เอ๊ะเนี่ยบานเลยเนี่ยจะเอาโต๊ะได้ไงอ่ะเป็นแง่มไหมเนี่ย
เอ้า
นี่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 
โอ้โห
เร็วมาหากันหน่อยเร็ว
ทำไม่รู้จักด้วยนะโอ้ โอ้แหน่แหน่
นะ
เอื้อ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 อารมณ์ไม่ดีแล้วเว้ย
เออ
เฮ้ยมันจะลำเพื่อนเลย
แยกเขี้ยวให้เขาซะแล้ว
ฮะ โอ้ยจ๋อจ๋อมันจะลำเพื่อนเลยจ๋อ
เฮ้ยปิดประตู
สวัสดีครับ
ตายแล้ว
แต่มองซะด้วยนะน่ะ
อ่า
กินนมกินนม
จะเล่นเพื่อนไปแล้ว
นิ่มชอบเสียงนิ่มชอบเสียงดัง
ตายแล้ว
อ๋อไม่ชอบเสียงดัง
มันจะทำท่าไหน
ไอ้เสียงดังเอานมยื่นให้มัน
จิตใจ
โอ้เอานมยื่นแล้วแยกเขี้ยวแล้ว
จ๋อเอ้ยเพื่อนกันนะจ๋อลูก
เมื่อวานนี้ขอตังค์พ่ออยู่เลย
ทำเพื่อนกัน อันนี้อันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
ไปขอเขาให้ซื้อเข็มกลัดแทนสายไฟ
เด็ดแรงมอมเคยเห็น
จะไปทำนี่จะไปทำเพื่อนจะได้ไงจ๋อเอ้ย
มันดีมาเกา
เข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
เอาเลย
พักมั่งนะบอกพักมั่งนะ
สัญญาณชัดเจนไหมเนาะครับแต่ซ้ายครับ
ไปละโอ้ จะกินนมเขา
เออติดนม
ทำมันกินแล้วไอ้นี่ยัง ถึงแม่แม่ตัวเองเนี่ย
สัญญาณชัดเจนไหมเนาะ
นั่นน่ะตัวออฟ
ไอ้ลุงอ่ะ
อืม ปล่อยพ่อไปทำรถอยู่นู่นไง
นมเนี่ย
ไอ้จะไปทำบ้านเหรอ
จะไปทำบ้านให้
อ๋อ
ทั่ว
นี่นี่นี่มานี่
แล้วก็มานั่งเกาจ่อซะแล้ว
อ่า
นี่นี่นี่ นี่แล้ว
ลองไปพักไป
นี่ เดี๋ยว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 
ใช่วันนี้มีคนมาเยี่ยมครับ
อ้าว
เดี๋ยวมา
เออไม่เกาอ่ะ
แต่เก่ามันไม่ยอมหนีหรอกถ้าเรามาอยู่ไงมันก็มา
อ่า อ่าอ่า
นั่นแหละเอาซ้อโอ้โห
เอานั่งตักแล้ว
โอ้
มันมันตัวซ้อเอง มัน
รู้จักเขาไปแล้ว
มันมันมันติดนิสัยกับไอ้นิ่มอ่ะ
ฮะ
นิสัยเดียวกันเพื่อนกันน่ะ
อ
ได้นิสัยเดียวกันืไง
ม
นาเดชน์ไม่เกาเว้ย
อืม
อ่าเอาแว่นมาใส่หน่อยสิ
และให้ออนเตาเนี่ยอยากนั่งหลับจะได้ไปทำหา เอาโต๊ะเนี่ย
ได้หรอก
สบายวันนี้มีคนมาเยี่ยมเมื่อเช้าก็มี
ถ้าตรงไปเอามาม่ามา ถ้าตรงไปเอามาม่ามาสามห่อ กลัวหมดกลัวหมด
จอจอใส่แว่นหน่อย
อาจจะซื้อมาให้เพื่อนอีจออีกอันนึง
มันไม่มีพ่อมันอืม
ตายแล้วจอ
ไปแล้ว อ้าวแต่ว่า
ใส่ไหมน่ะ เกี่ยวเกี่ยวหูมาละ
หรือเอา
โอ้
เทแล้ว
โอ้โหกวนที่หยุดเลยว่ะ
ถ่ายรูปให้ อืม
ไหนไหนขึ้นมา
อ่า
ไหนไหน เออมองไม่เห็น
พอพอแล้วพอแล้ว หนึ่งสองเอาเอาเอาไปเอาก่อนหนึ่งสอง จริง จริงเออ
กดที
ลองเอารูปไหมถ่ายให้หนึ่งสอง เอาแต่เอาก่อนยึกเออ
อ้าวเงยก่อนเงยก่อนเงยก่อน
เอา
กดค้างมัน
เอ้ย
ไม่เอา
เกาเกาคางเกาคางเป็นไงไหน
โอ้ย กี่โมงแล้วน่ะพ่อจะฉันเพลน่ะ
สิบเอ็ดโมง
เออซื้อไก่มาให้อะอดนะ
เออ พ่อจะฉันเพลน่ะ
เทไว้วันนี้เว้ย
ขอดู
ออนน่าจะหาซื้อมาสองอัน
เออ อ๋อออกแล้ว
โอ้น่ะเอาออกแล้ว
มันจะให้เพื่อนมัน
โอ้
นาเดียเป็นอะไรอีกเนาะวันนี้
ว่า
ฮะ
ว่า
ไอ้แก้วเป็นไร ตอนนี้อารมณ์มาแบบไหนอีกแล้วนาเดียมันเนี่ย
เทพเทวดา
มึงไม่ต้องน้อยใจหรอกแต่เขาซื้อให้ว่าเพื่อนกันเขาต้องแลกกัน
ให้แกให้แก
น่ะสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เดี๋ยวเวลานั้น มาขอตังค์พ่อวันหนึ่งขอตังค์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ขอเขาให้ไปซื้อเข็มกลัดแทงสายไฟ
นะ
กาแฟอีกกระป๋องนึง
อะไรอีก
ใช่ไหม เฮ้ยยี่สิบห้าบาทมึงยังมาโกหกได้มุสาได้ไงนี่
ขนมแค่สิบบาทกาแฟมาสองสิบบาท
อ่า
กันนั่นแหละเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนหรอก
อืม
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยเร็ว
อุ้ยลุงโจลุงโจเอาแว่นออกเลยแล้ว
มันไม่กลัวเพื่อนเขาจะรัก
เร็ว
ไม่เท่เลยอ่ะ
ไม่เท่เลยใส่แว่นเร็วใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นกันเร็ว
โจไม่เท่เลย
เร็วใส่แว่นกันเร็ว
งอนอีกแล้วนะเดช
อืม
นะ
งอนกันไปจ่อเลยอ่ะ
โอ้
ไอ้พ่อ
เอองอนอีกแล้ว
อ่ะนั่นเดี๋ยวมาใส่
แกใส่ ก็น่าสู้กันเดี๋ยวแม็กถ่ายรูปให้
พูดก็ไม่เพราะ
มึงก็มานั่ง
น่าสู้กันน่ะ
ถ่ายคู่กูไอ้จ๋อนี่
กอดคอ
อ้วนครับครับนั่งอ้วน
เพื่อนใส่ไปแล้วมันก็ใส่ได้
กอดคอกอดคอมันกอดคอด้วยจ๋อ
ความน่ารัก ฝากครับ
มันเนี้ย
จ๋อ จ๋อไปกันนี่ให้ดูหน่อยเร็วนะฮะเดี๋ยวแอนจะกินใจสองร้อย
โอ้กัดไม่ทันมันหรอกมันรู้ยิ่งกว่าหาอะไรนี่
ไม่ใช่ว่ากัดกัดไม่ทัน
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณทองลั่นครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เออ โกหกให้จ๋อหัวปั่นเลย
ไปไป โอเคไป เดี๋ยว ไปสักแง่หนึ่งไปเลยแล้ว
เวลา
ตอนนี้ไม่ไม่ได้กลัว
มีคนมาเล่นด้วย
จ๋อจะกัดไอ้นิ่มนะกลัวไอ้นิ่มจะกัดไอ้จ๋อ
สบาย
เวลานี้ไม่กัดได้กันดีเนาะ
นั่ง
เออ ไอ้ไอ้จ๋อต้องกล้วยนิ่มอ่ะ
เงยหน้าเร็วเงยหน้าเร็ว
อ้วนอ้วนอ้วน
ไปมึงเข้าไป
เร็ว
สบายสบาย
เข้า เข้าเฟรมหน่อยดิจ๋อไอ้นิ่ม
อืม
โยมก็อยากเห็นไอ้จ๋อกัดตอนจ๋อกัดหนึ่งอ่ะ
สบาย
อ๋อ จอทำไมกินข้าวโพดแบบนี้ล่ะ
เออ
สบายสบา
ที่ตกอารมณ์เหรอ
ย อ้วนอ้วน
แม่ก็จะไม่ให้กิน
มีคนมาเล่นด้วยแล้วเว้ยสบายเว้ยทีนี้อยู่กับเขาสบายเลยแหละ
โอ
เยี่ย
มีคนมาเล่นด้วย
้
คนเล่นด้วยทั้งวันเนี่ยสบายเลย
แม่ใส่หน่อยแม่ใส่หน่อยที่เรื่องจะได้เท่เรื่องนะ
อ้วน
เดี๋ยวแคปหน้าจอ
กลมๆ
เออแคปหน้าจอก็ได้
เนี่ยเนี่ยเกาที่ทนเนี่ยโอ
เราจนมันแผลมันแล้วมันอ่ะ
้ ถอนหมดแล้วขน รับแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ดูต่อม่วงใช่ไหม
อืม เอานะ จะได้ถอด เอา เอาใส่ถุงหน่อย
ใส่หูไม่ได้ต้องใส่คอ
ดังก็ไม่มี
อ่าใส่แว่นเว้ยมันนี่เว้ย
อะไรก็เอาเอา
แน่นอนเว้ย
ไม่น่าเห็น
อ่าอ่า
เอาไงหน่อย
เอาเอ้ยมองกล้องเลยเว้ย
เอา
เออ เอา เทเว้ยเทเว้ยเอ
เอ
อเทเว้ยเทเว้ยมองนี่เว้ยแน่นอนเว้ย
อ จะไปมองไอ้นิ่มนานดิ
เออ
แล้วนะ มันขับชาติหนึ่งสาม
เออ
เนี่ย จ๋อ
อ้วนอ้วน
บายบายก่อนบายบายนิ่มด้วยบายบาย
อ้วนอ้วน
โอ้โห
ที่
จับมือด้วยจับมือบายบาย
รอเลยรอเลย
หล่อต้องมีละ
จับมือด้วย
อืม
บาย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 ก่อนบายบา
โอ
ย
้
นอน
อ้วนตัวก้ลมๆ
โอ
นิ่มไหมอ๋อ
ฮะ
นิ่มอ่ะ
นี่บายบายก่อนบายบา
ว้า
ย
เทไว้มานี่เว้ย
อืม
ใส่แว่นด้วยเว้ย
โอ้โหใส่แว่นด้วย
เท่ไม่เท่ไอ้นิ่มอิจฉา
เออ
อ้าวเสื้อไปไหนหมด
มันละ
เออ
เนี่ยเสื้อเอาเสื้อมาใส่หน่อยปิดหน่อยดิ
เออ
ตอนนี้ร้อน
โอ้
เท
แล้ว
โหนั่งแบบชิวๆโอ้โหสบายเลย
เว้ย เสียจอ
หล่อเลยอ่ะ
แน่นอนเว้ย
โอ้โห
อาจจะซื้อให้นิ่มสักอันหนึ่งแดง สีแดง แล้วก็ใส่แว่นแล้วก็มานั่งคู่ถ่ายรูปโอ้โหนิ่มเลย
สบาย ได้ใส่แว่น
โคตรโคตรที่เลย
ฮ่าฮ่า ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ แน่นอนแต่ว่า
อ้าวมันหลับเลยหลับมันหลับมันหลับ
ใส่แว่นนั่งหลับหรือเปล่าวะใส่แว่นนะ ฮะ ใส่แว่นนั่งหลับตานั่น
ใส่แว่นหลับตา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อาจจะบาดไปเอา ตลับมาทาคิ้วหน่อย มาทาคิ้วจอน
เอาตลับมาทาคิ้วจ๋อละ
ใช่เอารุ่นมาทาปากด้วย
นี่ครับจ๋อ
โอ้ย
ยังไม่ทัน ทาหรอกจ๋อแยกคิ้วค่ะแล้ว
เท่เลย
หายยางมารัด
เท่จังเล
เออเอาหนังยางรัดมือเอาไว้
ย
หนีบไว้
เฮ้ย พวกพวกเราใส่เสื้อ ขายของไงวะ
โอ้โห
โอ้ยไอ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 ไฟไอไฟสามมุกสู้จ๋อไม่ได้เว้ย
เหมือน อ้าวนิ่มมา ยิ้มไปให้นิ่มใส่หน่อยเด้อ อ้าวมาหยิบเอง
น่าจะซื้อน่าจะซื้อมาสองอัน
มาหยิบเองแยกเคี้ยวยิ้มดิ
เออกินแยกเขี้ยวอ่ะ
นิ่มอันนึงจ๋ออันนึงแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันโอ้ยโคตรเท่เลย
นี่จับสองมือจับสองมือโอ้ย
สบายครับ สบาย
สบายเลยสบายเลย
มีคนมาเล่นด้วย
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
นี่
โอ้มันที่ไหนห้องตัวนี้
สบาย เออ เสียจ๋อ
อันนี้มันหงายไปแล้วพ่อ ให้มันก้มหน่อยก้มแล้ว
มองมองดูดาวไง
เสียจ๋อเสียจ๋อหลับมันอ่ะ
มันดอกมองดูพระอาทิตย์
พี่ออนซื้อแว่นมาให้
เออนะก็เก่า สบายแล้ว
สบายเขาละวันนี้
ตายแล้ว
เอาเอาเสื้อ บอลมาใส่ให้หน่อยสิ
เดี๋ยวมันเย็นก่อน
อ้วนๆตัวกลม
สีฟ้าด้วยจะมีอันเดียวอันสุดท้ายด้วย
ทำ หน้าตา
เดี๋ยวมันให้
ที่เรียกว่าจะซื้อสีแดงไม่มี
ทำ
เจอตรงไหนซื้อมาเลย ไอ้นิ่มอันนี้ ใส่แม่งเกลื่อนวัด
เอาอีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็งอนอีกแหละ
ในหนามลูก
นี่
บนมาทางนี้จัง
แล้วก็อยู่มูมูมีเป็นอีกแหละ เป็นไรวันนี้มันอารมณ์ไม่ดีเนี่ยฮะ
ไอ้เพื่อนกันนะมีอะไรก็ต้องมีด้วยกัน
เสียงก็เก่ง
หรือเปล่า
เสียงก็ดัง
เดี๋ยวก็จะว่ารักจ๋อลำเอียงนิ่ม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เห็นไหมจอมนั่งใส่แว่นเห็นไหมเนี่ยหล่อๆเห็นไหมเห็นไหม
ดูนั่งครับ
เอาเลยเกรงใจ
ไอ้จ๋อไอ้จ๋อไอ้จ๋อไม่ดึงมึงเนี่ยมันมอง
เอาเลย
มองก็ได้
ที่
มันมองตลอดเลย
มอง
มองผ่านอะดูดิ
มองเนี่ยมองใหญ่นิ่ม
มองเกิน
ไปไปจ่อไป
อ้วน
ไปจัดการนิ่มสิ
เอา เอา
ไป
เฮ้ย
มันมองใจนิ่ม
ไปเร็ว
อะไรอะ
เลย
ไป
ฮะ
เออ
ไปเที่ยว
นี่ก็จะ
ดับ
หนึ่งแล้ว
เสียจ๋อครับผม
เอนเตอร์ตินสองร้อยห้าสิบ
ใส่ แว่นที่ๆครับ
ไปเร็ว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 
เอาโต๊ะไป
เอาความน่ารักมาฝากครับผม
ไป ไป
นั่งเท่เลยเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ครับที่
อืม
เอ้ย
อย่างเท่เลย
สบายสบายแล้ว
นั่งละเออเดี๋ยวเขาไปเลย
มองมอง
เมื่อกิ๊กรอด้วย
ไม่มองลอดแว่นไอ้นี่ <laughs> มองริมลอดแว่นเลย
เออ มองหรือเปล่าน่ะ
อันนี้มันทาคาราไม้ไม่ได้หรอ
กิ๊กรอ
มันมียาอยู่อาจารย์กระเป๋าเนี่ย
มียาต้องมียาค่ะ
มันไม่ได้มา
รอรอครับ
ค่าแบบค่าคันค่าอะไรไง
นั่งรอรอ
อย่าไปมองมันนิ่มอ่ะหันไปทางแม็กเร็ว
มองเปล่าน่ะ มืออ่อน
หันหัวฮะ
มองไหม
มองมอง
เหรอ
มันหลับเลยดิ
เขาใส่แว่นนั้นไม่รู้หลับหรือมอง
มันหลับ
ไม่หลับไม่
ไม่มอง
หลับตาปิดปิด
เอา หลวงพ่อหลวงพ่อเอาลองเอาออกหรือมองแบบน่ะ
เท่เท่เท่
มอง
มอง เนี่ย
มองรถแว่นนี้
เออ เออ
นึกจะหลับปะน่ะ
มองแล้ว
มันบอกมันมืด
อ้วน
มันมืด เออ
เดี๋ยวนะ
มันมืดมันบอก
นี่
น่ารักครับ
แม่เกาหัวดูจอ
มองรถแว่นแล้วอะ
มองลอดแว่นดูด้วย
มันบอกมืด
ที่
หลับไปอ่อน
มองไอ้นี่รถแว่น
เท่เว้ย
มันมืดมันบอกมืด
แล้ว
หลับป่ะ เนื้ออ่อนหลับเลย
เราอะ
ไม่ได้หลับหรอก
มองรถแว่นนี่นี่
เลอะเทอะใหญ่ละแก
อ้วนตัวกลม
อ้าวจ๋อพอแบนพอแบนนิ่มไป
ฮัลโหล
น่ารักตะมุตะมิครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
โอ้เนี่ยในกรง
อยู่ใน
ในกรงไอ้ตัว แต่ลงจะเชื่อ
ยัง
ความน่ารักมาฝากครับ
ทำไมเหรอ
กงไหนอ่ะกงไหนบอกพยมดีๆเด็กบอก
ฮะ
อ้วนอ้วนอ้วน
อ่อนดูเวลาดูพ่อนะฉันนะ
อ้วนอ้วนตัวกลมๆ
ไอ้เลโซน
มาเต้าหัวเราะจ๋อจ๋อเลยเวลาฉันนะ
เออ
ฝากกดไลค์
ยัง
ไม่ไร
กดแชร์ด้วยครับผม
ไก่นะไก่พ่อนะ
นั่งเก้าอี้คนละอัน
เดี๋ยวให้มันกูกู
นั่งเก้าอี้คนละอัน
ไปไปหมอไปจัดการนี่นี่
มันจะสบายนะครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับผม สบายแล้วถ่ายจอ
มองไง
ไปจัดการนี่เลย
มันบอกมันมืดนะ
หล่อนะเห็นไหม
เออกูเดินเอา
ช่วงปีใหม่ มีคนมาหา
แต่จริงๆนะเขาจะซื้อมาให้ตั้งหลายอันให้มึงอัน
รอดแล้วไม่มี
ไม่แก
นึง ให้ตัวอันนึง
เมื่อยแล้วต่อเมื่อยแล้ว เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อน โอ้
นะพี่นะล้อ หล่อไหมนะ
ที่ ที่ที่เว้ย
พี่จะมีมือ
มองอะไรอ่ะมองเดือนกับดาว
มันบอกมันมืด
เอาจับไว้ดิจะมีจะมี
เฮ้อ
เดี๋ยวกูจะตั้งกล้องเออไอ้นี่ เอาเร็วๆ
ไม่เอา
ที่ที่เว้ย
เอา ไวเข้า
รอๆเว้ย ที่เลยเว้ย
แล้วกูจะถ่าย
อืมที่ที่
นั่งตรงเนี้ย
ไม่เอาไม่ไม่ไม่
อ้วนๆตัวกลมๆมาหล่อเลยหล่อเลย
แกมันจะเกรงใจ เอา
กลัวอะไรก็จ่อ
หล่อเลยหล่อเลยเนี่ยติดแล้ว
เรื่องกลัวมันไหม
นั่งรอ
ห้ามกลมทำไม
ที่
อืม
อืม จ๋อไม่ทำอะไรหรอก
นั่นน่ะมันนั่ง
เอ
เก๊กท่าอยู่
จอไม่
อ
นะโอ้โห
ทำน้อยเลย
เนี่ยนั่งเก๊กอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนุกแคปหน้าจอว่าให้หลวงตาเนี่ย
จ๋อพลังกระจาย
แต่อันนี้มันไม่ยอมเข้ากล้องเราจะเอา นั่งคู่กันพอดีแว่นแว่นมันหมด
นี่มันนี่แล้ว
ไม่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 
ก็เลยซื้อให้จออันเดียว ปกติแล้วจะ
ให้
ครับแล้วก็
ให้
จะซื้อให้นิ่มเลยอันนี้
แชร์นะครับเดี๋ยว นี่ก็มี เอฟ ซี มาเมื่อเช้าก็มีมานะครับ
มือคุบ นี่คือกูว่าจะคุบ
นี่นั่งนี้เร็ว
ให้ไปนั่งถ่ายรูปคู่กัน
เกรงใจ
เอาหวีเนี่ยหวีหวีหวีมาเร็ว เร็วหวีเนี่ยเร็วเนาะมาจบเนาะ
ไว้ นิ่ม
ใช้ไม่ได้เลยเนาะลิงใช้ไม่ได้เลย นี่ไม่จุดไม่ต่อเลย
หนอหลับแล้วมั้งน่ะทำท่านะ
เอาความน่ารักของจ๋อมาฝากครับ
อยู่ดูรอดแว่นนะ
เน็ตไม่ค่อยดีมันติดเป็นไม้มันสัญญาณ นะ
ต้นไม้มันอยู่สูงเต็มไงต้นไม้
ท่านประธานจ๋อ
นี่มืด แว่นมืดเอาจริงเริ่มไม่ได้อะ
อ่ะเฮ้เว้ย
ไม่มืดหรอก
อ่ะมองนั่นนั่นขาวขาว
อืม โอ้
รอเลยครับรอรอวันนี้รอรอ
อ้
เออถอดทิ้งแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วถอดทิ้งแล้ว
าวอ้าว
เออ
อ้าว
จ๋อบอกว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันงอน จ๋องอนบ้างอะไรเนี่ย
อ้าว
เออ
จะหันมาทางนี้แล้วใครจะถ่ายได้เลยเนี่ย
ลองเอายางก่อนเอายางมัดมันเหมือนจะเจอ
ไม่เอา
จะไปไหนได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่เสื้อแดงมันวันนี้ใส่เสื้อแดงใส่แว่นสีน้ำเงินโอ้โหที่
หน้าตีจังคุณไพลินสวัสดีครับ
เราจะถ่ายคลิปกลัวคลิปเป็นร้อยเลย
ไปจ๋อไป ซื้อจะซื้อโซลามนี่ เอาออกไปเที่ยวข้างนอกคงไม่ได้นะ
กลัวหมา
มันไม่ใช่หรอกถ้าถ้าผูกโซ่ปุ๊บปัญหาเกิดเลย สัตว์เข้ามารับไปเลย
ไอ้แม็ก
อะไร
เดี๋ยว อะไรกูตั้งแต่มึงนี่
อะไรอีกแล้ว
ถ้าตัวนี้ปลอดภัยใช่ป่ะ
นี่นี่อีกแล้วครับพันวนมานี่อีกแล้วไม่ได้กูวนกัน
ใช่
ใช่ อืมวนจังเลย
ไอ้มึงจะเป็นตัวแทนในจอกูที
ไม่ตัวนั้นไม่มีไม่มีใครน่าดูหรอกตัวนั้นนะ
ฮะ
เนี่ยตัวนี้
หมอตัวเหลืองเนี่ยเหรอ
ใช่ตัวเหลืองค่อยค่อยรู้แล้ว
เหลืองหมวกส้ม
สิบโมง สิบโมงยี่
ในก็ดูในกากลัวกลัวพ่อไม่ได้กิน
อ้วนตัวกลมครับ
พ่อไม่ได้ฉัน
ก็
พ่อฉันพ่อฉันเวลาเดียว
ไทย
เอานี่มา
เกรงใจเอาเลย
เกา
อืมใจเอาเลย
ไม่ต้องเกรงใจ แหมยิ้มเลยนะยิ้มหล่อๆ จ๋อจ๋อทำไมไม่กัดนี่มาลูก
เพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกัน
ตั้งสองร้อยเชียวนะ
มันก็นั่ง
แอนตาซินแจกสองร้อยเชียวนะ
มันก็นั่งสาบานอยู่ไม่ได้
แกแกแก
ว่าเอาไปนี่
แก
สองนี่จะมาทะเลาะกัน
เลื่อนเถอะ
กูเห็นมึงนั่งสาบานกันอยู่วันนั้นน่ะพูดนั่งพูดกันอยู่อ่ะ เหรอจะทำนิ่ม
เดี๋ยวกูวน วนใหม่เขาวนวนตรงนี้แล้ว
เอากูเห็นกูได้ยินกูได้ยินพูดกันอยู่ได้จอ
สบายเลยอ่ะ สบายเลย
จอบอกว่า เออ ไม่ถามแล้ว
แกแก
อ้วน ตัวกลมๆครับ
กัดนิ่มที่ไรบ้าง เราก็เกิดความที่ไป
เนี่ย
เฮ้ยเอาวีมาป่ะเอาวีมาป่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เอาความน่ารักมาฝากครับ
ไม่ตาดิมีหวีเดิน
แก
เมื่อเช้าก็มีมาแต่เช้าครับผม เอฟ ซี มาเดินทางผ่านมาจากขอนแก่นจะไปกรุงเทพแวะมาหาจอ ซื้อ
เราอยู่พัทยา
ของมาฝาก
ไม่ทำที่กรมใหญ่
ระวังไปด้วย
นะ
เอาเอาขึ้นรถไปเลย
เอาจ๋อไปก็จะเหงา
ไม่เหงาหรอก
ไม่เจอนะ
เอาไม่ต้องไอจอไปไอ้นิ่มไปแทนได้ไหมเปลืองกินแต่กาแฟแล้วเปลืองกาแฟ
เหรอโอ้ยังไม่รู้อย่างนี้ มึงวนมาจังเลยอันนี้
สวัสดีครับผมคนสุจิตครับผม
วน
ซีปิยวงศ์ครับผม
วนมา
อย่างนี้มันเท่จริงๆครับ
ไหนไอ้จอไหนวนมาทางนี้นะมึง
อายุมุมุมิมิไม่เป็นไง
มึงมึง
ไอ้จอกันจนบ้าหมดแล้ว
มึงมึง ไม่ใช่เนนเว้ย
ไม่ไอ้
จ๋อติดเชื้อเหรอ
ไอ้ไอ้จอไอ้จอไม่กล้ากันไอ้นิ่มอ่ะ
อ่า
มันเป็นบ้า
ใช่
เนี่ย ไม่กล้ากันแค่
จ๋อเอานิ่มมาเคี่ยวไปไหมลูกไป
อืม
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยไป
ไม่หรอก
มันจะซินสองร้อย อ้อนกินกิน
อ้วน อยู่กับใครอยู่ได้หมดครับ
ดีนะวันนี้ไม่ค่อย
แดดออกอากาศ
ไม่พอแม็กมาเดี๋ยวมาพาไปซื้อนี่เพื่อน
สบายลมพัดเย็น
ใส่
เดี๋ยวไปนู่นไงไปตลาดไง
ไม่ผมจะช่วย
ไม่กูให้มัน
อยู่ไกลไหมตลาดแม็ก
คู่นั่นแล้วก็ไปคู่เขาต่อโอ้โหนี่
แม็ก
แปดกิโลอ่ะ
ฮะ
แปดกิโล
แม่ไปเที่ยวไหม
แปดกิโล
ผมติดงานตอนเที่ยงไงส่งอ่ะตรงตา
แปดกิโลเหรอ
ไปไกลนี่ไม่นิ่มรู้จักให้นิ่มพาไปก็ได้เนี่ย
เมียวเราไปแต่นี่
จะเปลืองกาแฟคาปูชิโน่นะ
ก็เป็นกิโล
ไปเดี๋ยวคาปูชิโน่นะ
เมื่อกี้กับบูบีโน่สี่สิบห้าห้าสิบเลยนะ
โอ้โหกินดีกว่าผมอีกผมกินกาแฟซอง
ตั้งหาก
ไปเลยเขา
กินคาปูชิโน่นะ
กินในกระป๋องละสิบห้า ลอกครับกูกูแก้วละห้าสิบนะแล้ว
เนี่ย ณเดชน์ครับณเดชน์
สิบเจ็ดบาทกินแหละ
ฮะ
กระป๋อง
อ่ะสิบเจ็ดบาทแต่มันกินคานี่ไงอเมซอน
ความน่ารักมาฝากครับนะ
อ๋อเมซอนเออเมซอน
เออ อเมซอนก็ห้า
เมซอนเท่าไหร่
มืดๆนะ
สิบ
ห้าสิบ
อืม
ใช่
แล้วก็ไอ้
หัวสูง
มันกินไม่ได้
เฮ้ยพูดจะเอาพูดอะไรเนี่ยมันจุดเลย
ไม่รู้ดิ
เอาพูดอะไรพ่อเออ
ธรรมดาอยู่แล้ว
พี่กฤตกรบอกว่าหนูบอกให้ เอาโอ่งมาให้แม่คุณจุด โอ่งมันดังดีแล้วไม่ใช่เขาจับมันนะ
ลูกบอล
เขาจับเปล่า
มันพุ่งปู้
เออที่พุ่งอ่ะที่ที่ออน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาจับหรือเปล่า
จับใช่ป่ะล่ะ
รู้จัก
ไปจับดอก
ไม่
เขาตุ้มตุ้ม
ไม่ใช่ว่าออนที่ออนที่นี่จับใช่ป่ะพุอ่ะ
จับ บ้านเราเขาก็จุดเขาก็จุดข้ามปีกันนะ
ไม่ ไม่ใช่พูดถึงที่เราที่เราไปดูว่าใช่พุอันนั้นไหม
ไหนครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้พี่กุศกรเอามา
ไม่ไม่เดี๋ยวจะให้นิ่มไปเอารถถังปืนใหญ่
ขอให้แก
ไอ้ทหาร
เยอะ วนมานี่แล้ว
นี่มานั่งอยู่ใกล้จอย
ความน่ารักมาฝากยับแต่สายครับนะ
จริง
มี เอฟ ซี มาแต่เช้าด้วยวันนี้พี่ออนมาครับมาสวดมนต์ข้ามปีพรุ่งนี้
เอารถถังไปจอดตรงนี้
มึงก็เกาให้มันดีๆมึงไม่เกามันอย่างนั้นมันเจ็บ
โอ้
เก็บเลย
มันมันไม่กลัวเจ็บแล้วไอ้จอไอ้นี่จอมันเป็นซาดิส คนเก่าซาดิสคนเก่ามันก็ซาดิสรอเลย
เก็บ
ชอบด้วยเวลานิ่มเรียกมันผมไปเลยอ่ะ
จอช่วยช่วยนิ่มช่วยจอจอช่วยนิ่ม
เออ อะไรเนี่ยมัน
ไปไป ไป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 
พอนิ่มเรียกเนี่ยโอ้โห
ไปนิ่มเรียก
กระโดดจึ๊กเลยอ่ะ
เอาเรียกไปดิ
เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาความน่ารักมาฝากครับ
เฮ้ยเนี่ย
อ้าว มันก็เยี่ยมไม่หายกลัว
ไม่อยู่
อยู่ไม่ทันแล้วนะมึง
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดีแต่เช้า
มี เอฟ ซี มาแต่เช้าแต่เช้านู่นผ่านผ่านมาเขาไปกรุงเทพ
ขอคำที่
ซื้อขนมมาห้อยให้มันเอานมมาให้มันกิน เข้ามาจับหน่อยนึงครับเดินทางไป
กระแทะกระแทะเข้ามาทีละหน่อยอ่ะนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ชอบไงโอ๊ตจอตุ๊กตาข้างไหนก็แกะ
กระแทะเอาทีละหน่อยทีละหน่อย
อยู่กับณเดชน์นะณเดชน์น้ำไม่อาบเว้ย
เออปากแม่อาบน้ำหมดอ่ะ
อ่านน้อย
อาบอยู่
โอ้ยอย่ามาโกหกไปด้วยมึงมุสา
ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผมอาบ
อย่าอย่าอย่ามึงมุสาไอ้นี่
อาบกี่ขัน
ที่อาบอยู่ไหน อาบอยู่ไหน
บ้านเขาไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำบาด เออมึงอย่ามุสา ไม่ไม่โม้
อาบกี่ขัน
แล้วครับท่านแล้วโอ้ย
นี่ไปแล้ว อ้วนๆ
อาบกี่ขันอ่ะ
ใครพันไปพันมาแวะมาหาจ๋อได้นะครับผม
เอาหน้าหนาวเนี่ยอาบกี่ขัน
นับไม่ถูก
โอ้โหสองขัน
ไม่ได้นับ
ลงไปเลยเนี่ยบ่อเนี่ยตู้ม
ลงไปที่มีแต่อะไรนี่
ปลาตายหมดอะปลาตาย
ฮะ
นั้นเลย
คุณสมบัติ
ฮะ
ปลาตายหมดเลยอะ
สวัสดีครับผมพี่เปิ้ลครับผม
ของปลาไม่ได้
เออมีลงไม่ได้ปลา
สวัสดี
ขอใจช่วย
ตายหมด
ก่อนวันข้ามปีอีกวันสองวันนะครับผมวันนี้วันที่สามสิบแล้ว
ไม่ ใช่นิ่มลงไปก็ตัวเงินตัวทองไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พรุ่งนี้ก็
เหลือ
นั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้ว
สามเอ็ด
อ๋อมีเหรอ
วันสองวันก็ปีหน้าแล้วครับ
พี่แก้วนะ
ตาดีตาดีตาดีไม่เจอกัน
โอ้ยหยิบกินเนี่ย
ลุงนั่งหลับแล้วมั้งน่ะ
มันหลับแล้ว
ป่าว่าลุงคนขับรถนั่งหลับก็
เออไม่หลับเลย
อัดบุหรี่ใหญ่ไม่รู้น่ะ
ก็นั่งพักอยู่แค่นี้นั่นเนี่ย
เครียดจัดเลย อาจจะดีใหญ่
ดูดบุหรี่งดเลย
ไลค์กดแชร์ด้วยครับผมความน่ารักมาฝากยามสุดท้ายครับ
หวีมันอย่างนั้นมันเจ็บเอาวันนั้นพระอาจารย์สอนทีแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่ความจำมันเสื่อม
พระอาจารย์เรียกนิ่มไปบอกว่าเนี่ยแล้วเขาหวีนิ่มแบบนี้มั่งนิ่มจะเจ็บไหม
ไม่จำแป๊บเดียวความจำเสื่อม
อ่า
เนี่ย
ไปเลยไปไป
เอาเว้ยนอน
อ่า
เย็นนี้เนี่ยเนาะเสือนอนเนาะ
ตุ๊กปุ๊บ
เรียนเรียนขับใครมามาหาจ๋อป่ะนะ
อันนี้อันนี้ได้ครับ ขอมี มา
ก็มาหาแต่ณเดชน์กันช่วงนี้
ไม่ได้หรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับผม
ว่าจะซื้อหมวกมาให้ใหม่ก็ลืมลืม หมวกอันเนี้ยมันไม่หล่อแล้ว
แต่เคาะ
แต่ผ้ากี่องค์
มันมันจะกัดเขา
แต่พระกี่องค์อ่ะ องค์ไหนที่จ๋อมกลัว
เขารับชื่อเขารับตรงไหนอ่ะ รับเลย
ไม่มีแล้ว
โทรถามพ่อ
ไหนเข้าอ่ะ
โทรมารับแม่มาหรือเปล่า
มาเมื่อกี้หายไปแล้วเจอแล้วรับ เขาจะเอาเงินถวาย
สาย
ถวายก็เข้านะ จ๋อไม่กินนะ
สาย
โอ้โห ตาจะนั่งอยู่เดี๋ยวต้องใส่เขาดาวจะต้อง
เออ
เอาไฟมาติดอ่ะ เอาส้มตำมามุมนึง
อ้วน
เอาส้มตำมามุมนึงจ๋อมุมนึง
เออ
ณเดชน์มุมนึง
อ่า
อ้วนๆตัวกลมๆ
นะจ๋อก็ไม่ต้องลุกสิเนี่ยเนี่ยกินไม่
ตอนเที่ยงบ่ายๆก็จะมาไลฟ์สดให้ดูอีกนะครับผม ไลฟ์สดให้ดูพอประมาณก่อนนะครับ
เอาไปเยอะเดี๋ยวเอาเอาข้าวพ่อกินก่อน
ช่วงบ่าย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ๆเราก็จะวันนี้จะไปซื้อแว่นให้นิ่ม อย่างนึงเพราะว่าเขาทะเลาะกับจ๋อ
ไม่จะไปไหน
ไปเรื่องแว่นกัน
ส่งตา
ส่งพ่อไปไหน
ไปงานตอนเที่ยง
ฮะ
ไปงานตอนเที่ยง
นิมนต์
อ๋อกินนิมนต์ นี่กินนิมนต์ตอนเที่ยงน้องที่ไหน
เลย เลยนี้ก็ขอหยุดการไลฟ์สดก่อนนะครับผม
บ้า
พบกันตอนบ่ายๆนะครับผมวาจาได้ไม่สุภาพขออภัยด้วยครับไปแล้วครับ
พ่อไปฉันเพลเหรอ พ่อไปฉันเพลเหรอ
เจอกันยามบ่ายๆ
มาติการเผาศพ คุณไปจอยมาติการด้วย
สวัสดีครับ
ไอ้จอบขึ้นรถไปด้วยไป
โอ้ย